นะฮะ สวัสดีครับวันนี้ผมมาเยี่ยมสวนของพี่สาธิตใส่สุชนนะครับกับพี่สาธิตกับพี่อึงนะครับ <laughs> เขินกล้องนะครับสองท่านนี้ <laughs> ก็มาเจอต้นนี้ครับมาเจอต้นนี้ ต้นนี้เอ่อก็คือเท่าที่ผมเดินรอบต้นเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูก่อนนะฮะเท่าที่เดินรอบต้น ก็คือจะมีส่วนนี้ที่เป็นเปลือกอยู่ติดอยู่นิดเดียวนะครับไม่ถึงฝ่ามือ
อืม
นะครับแล้วก็ดูที่รอบต้น รอบต้นด้านนี้ก็จะมีแผลร่องรอยของ อ่า เปลือกมันเปื่อยร่อนออกนะครับไม่สามารถที่จะส่งอาหารได้คือเนื้อเยื่อตายว่าอย่างนั้นนะครับ มาถึงรอบต้นเลยครับมีด้านนู้นอยู่นิดนึงนะครับ แต่ดูที่ด้านบนนะครับ มีลูกครับ สี่ลูก สี่ลูกนะแล้วก็ตรงนี้อีกอีกอีกลูกหนึ่งสามลูกสี่ลูกโอเคครับสี่ลูกแล้วก็ มียอดแตกออกมาด้วย นี่ครับอันนี้ยอดแตกออกมานานยังครับพี่สาธิต
ก็
ก็ ทีแรก ทีแรกไม่มีใบเลย ทีแรกอะ
ครับ
ก่อน ก่อนที่จะใช้ยาตัวเนี้ยนะ
ครับ
อ่า มันไม่ มันใบมันไม่มีเลย มันมีแต่ มีแต่กิ่งแต่ก้านเนี้ยซีกหนึ่งนะ
ครับ
ซีกนี้นะ
ครับครับ
อ่า เวลาใช้ตัวนี้
ครับ
ประมาณสองรอบอะ
ครับ
ใบมันเริ่มแตก
ใบเริ่มมา
อ่า ใบเริ่มมา
ครับแล้วตอนที่ก่อนที่จะใช้นั่นน่ะเอ่อดอกเขาเขามีไหม เขามีดอกไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีดอก
อืม ไม่มีดอก
ปรากฏว่าคือดอกออกแล้วก็เพิ่งจะติดลูกให้เห็น
อ่า ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ติดสี่ลูกเลยไม่สอยทิ้ง <laughs> ลองดู
ลองดูว่า
<laughs> ว่ารสชาติอร่อยไหมฮะ
ลองดู
ใช่ไหม
<laughs> แล้วทีแรกอันเนี้ย ตรงเนี้ยนะ ทีแรก ทีแรกก่อนที่จะใช้ตรงเนี้ยนะกะว่ามันจะไม่รอดแล้วนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็น
ครับ
มัน มันมีน้ำออกมาด้วยอะ
ครับผม
ทีแรก
ทำ
กะว่ามันจะไม่ ไม่รอดแล้ว
อ๋อครับ
แล้วเนี่ย เวลานั่น เวลาใช้ตัวนี้นะ มัน มัน มันออกมา มันเริ่มแตก
อืมเนื้อเยื่อใหม่เริ่มสร้างอะนะ
เนี่ย อ่าเนื้อเยื่อ อ่า เนื้อเยื่อมันเริ่มสร้างเนี่ยไอ้เปลือกมันเริ่มแตกเนี่ย
ครับ อืม
มันมีเนื้อเยื่อที่แรกกะว่ามันจะไม่รอดแล้ว
ครับ
อืม
ก็คือสรุปว่าเปลือกที่มีอยู่รอบต้นเนี่ยเหลือน้อยมากๆเหลือแค่ไม่ถึงฝ่ามือ
ใช่มันเหลือเท่าใช่
แล้วก็มีแผลเยิ้ม
อืม มีแผลเยอะ
เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ซึ่งหมายความว่ามีโอกาสที่ตายเนี่ยสูงมาก
ใช่
เพราะเปลือกเปลือกเริ่มหมดแล้วก็ไม่มีใบ
ไม่มีใบ
ใบไม่แตกเลยเริ่มตายเริ่มตายลงมาใบร่วงใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ไม่ใช่เริ่มไม่ใช่ไม่ใช่เริ่มตายแล้วคือน่าจะ
น่าจะ
น่าจะ
ไปนั่นแหละ
ไม่รอด
ตายอ่ะ <laughs> น่าจะตายแน่
น่าจะตายอ่ะใช่ไหม <laughs> ใบก็ไม่ใช่เริ่มร่วงแต่ร่วงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วร่วงเยอะอยู่แล้วนะครับปรากฏว่าใช้ตัวสารอาหารบริสุทธิ์
ๆอืม ใช่
ครับกี่ตัวพี่
ห้าห้าตัว
ก็ห้าตัว
ห้าตัวมีตัวไหนบ้าง
อัลฟ่า เบต้า แล้วก็แกมม่า
ครับ
แล้วก็อีกตัวนึงอะไร
ซิกม่าวอร์มอัพ
อ่าซิกมาวอร์มอัพอ่า
ครับผมสรุปครบห้าตัวเลย แล้วฉีดไปครั้งที่ที่ที่สองใช่ไหมที่สังเกตได้
ใช่ ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนี่คือเริ่มมีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ แล้วก็มีการแตกยอด
ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันเริ่มจะแตก ไอ้นี่เนื้อมัน ไอ้นี่มันเริ่มจะแตกออกมา เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนื้อมันเนี่ย
ครับผม
เนื้อตรงเนี้ยมันเริ่มจะแตก เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อืม
ทีแรกไม่มีเลยนะ
ครับ
อืม มาสังเกตดู อ้าว มันเริ่มแตกแล้วใบก็
ที่สัง
ใบก็แตก
ที่สังเกตเปลือกแตกปริๆนี่ก็คือว่าเนื้อเยื่อภายในเริ่มสร้างขึ้นมา
ใช่ ใช่ เนื้อเยื่อภายในสร้าง
แล้วก็ดันภายนอกให้แตกปริออกมา
ใช่อืม
และในขณะเดียวกันก็เริ่มสังเกตเห็นที่ยอดอะนะ
ที่ยอดนะ
ที่ยอด
ว่าโอ้ มัน มันเดิมมันแตกยอดกะ กะว่าใบมันไม่มีแล้ว
ครับ
มันกะมันจะไม่รอดแล้วไง
ครับ
อืม อยู่ๆ อ้าว ใบมันแตกออกมาได้ไง
อ่า ครับ อันนี้ก็อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ ดูแบบว่ามืดๆนิดนึง แต่ว่าน่าจะดูเห็นปลายยอดอะนะครับ
อืม
นี่ครับ จะซูมใกล้ๆนะ
แต่ว่ามันหายนะ เพราะว่า เพราะว่าทีแรกมัน
นี่ฮะ
มันเยิ้มเห็นไหม เนี่ย มันเยิ้มที่แรกอะ
ก็คือสรุปว่าที่เยิ้มหาย
อืม ที่เยิ้มหาย
ครับผม
แห้งมันแห้ง
ก็เชื่อว่าไอ้สี่ลูกนี้น่าจะได้กินนะ แต่ถ้าไว้แต่ถ้าเอาไว้สักลูกเดียวนี่น่าจะ
น่าคิดว่าน่าจะได้กิน
น่าจะ work อะ <laughs> เพราะว่า
<chuckles>
เพราะว่าสี่ลูกนี้ผมว่าหนักนะ ในขณะที่ว่ามีเปลือกอยู่แค่ไม่ถึงฝ่ามือแล้วก็
อืม เอาออกดีค่ะ
นะ
เผื่อรอด
แต่ ครับ แต่ถ้าจะเอาไว้เป็นกรณีศึกษาก็ลองดู <laughs> สรุปว่าต้นนี้
<chuckles> ลองดูไงว่า เพราะว่ากะว่ามันจะตายแล้วไง เออ เอาไว้ช่างมันเถอะวะ ยังไงมันก็ตายแน่ๆอยู่แล้ว <chuckles>
ครับผม ครับผมก็ ก็ ก็ลองดูเนาะ
เออ ก็ลองดู
แต่ถ้าเกิดว่าดูลักษณะใบเขาร่วงหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะสอยทิ้ง
อืมใช่
ครับแต่เบื้องต้นก็คือถ้าจะ อ่า ลองเป็นกรณีศึกษาก็ลองดูก่อน
อืม
ฉีดให้ครบห้าตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตว่าใบมีการร่วงไหม
อืม
แล้วก็ยอดเดินดีไหม แล้วก็สังเกตไอ้ตรงแผลตรงเนี้ย เนื้อเยื่อมันเป็นไงบ้าง
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับผม ลองดูก่อนก็ได้ผมก็อยากรู้
อืม
แต่ถ้าตายไม่ว่ากันนะ
<chuckles> ไม่เป็นไร
<laughs> โอเคครับเดี๋ยว
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้หวัง
เดินเที่ยว
ทดลอง
แล้วว่ามันจะรอด <chuckles>
ทดลองอยู่แล้ว
ไม่ได้หวังว่าจะรอดนะนะ โอเค เราทำกรณีศึกษาร่วมกันเนาะ
เออ <chuckles>
<laughs> ทั้งหมดนี้กี่ต้นครับพี่
ก็ต้นใหญ่นะ
ทุเรียน ครับ
ต้นใหญ่ห้าสิบ ห้าสิบกว่าต้น ต้นใหญ่นะ
ต้นใหญ่ห้าสิบต้นครับ
อ่า แล้วมันมีต้นเล็กๆ รุ่นๆ อย่างเงี้ย
ครับ
อืม ที่แรกมันเหลืองหมดเลย
อืม
ที่แรกเหลือง
ครับ
อืม
เหลืองก็คือ
ก็คือว่า
อ่า ช่วงนั้นฝนตกใช่ไหม
อืม
ฝนตกแล้วก็
ใบร่วงเยอะมาก
ใบร่วงเหลือง
อืม
ปกตินี่มีการฉีดทางใบบ่อยไหม
ก็
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
ตั้งแต่มานี่ก็คือสิบวันฉีดที สิบวันฉีดทีตลอด
ปัจจุบันนี้คือสิบวันฉีดครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้กี่วันครั้งครับ
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็สิบวันนั่นแหละ ถ้าไม่
ครับ
ถ้าไม่ติดฝนนะนะ
อ๋อครับผม
อ่าถ้าติดฝนแบบประมาณสิบห้า
ครับ ปรากฏว่าช่วงนั้นฝนตกแล้วก็ใบเริ่มหลุดร่วงมาเยอะเลย
อืม
ครับผม
อืม
แล้วมีวิธีการที่จะแก้ปัญหายังไงครับก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ก็ฉีดฉีดดิน
ครับผม
ตอนใบร่วงนะฉีดดินเลย
ครับผม ช่วยได้ไหม
ก็ได้มั่ง
ได้บ้างใช่ไหมฮะ
อืม
หลังจากนั้นคือเราไปพบกันที่ถ้ำสิงห์
ใช่
บ้านผู้ใหญ่ ภัทรเดชสินศักดิ์
อืมใช่
นะครับ บ้านผู้ใหญ่หลง เราไปพบกันที่นั่น แล้วก็เลยได้มีโอกาสได้เอาตัวสารอาหารบริสุทธิ์มาใช้ เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ก็ดี ดอกเริ่มมา
ดอกเริ่มมา
ดอก
อ๋อครับผมครับผม
เริ่มมีความหวังไง
เริ่มมีความหวัง <laughs> ก็คือว่ามีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกยังไงบ้างหลังจากได้ใช้
มีความรู้สึกว่า ก็ดีนะมองตามันจากตาที่มันเลื่อมๆมานะ
ครับ
ที่ที่กิ่งมันเลื่อมๆนะมันเริ่มจะปุดปุดตาออกมาเยอะนะอืม
ครับ ก็คือ ก็คือท้องกิ่งเริ่มปุด
ใช่ท้องกิ่งเริ่ม
เตรียมพร้อมที่จะออกดอก
อืม
คือหมายความว่าการสะสมอาหารก็จะดีขึ้น
อืมใช่
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยตอนนี้เริ่มมี
อืมต้นนี้
ครับ
เยอะต้นนี้เริ่มเยอะนะอืม
อันนี้เริ่มมีเนาะโอเค เดี๋ยวผมลองถ่าย
มันเริ่มออกปลายๆนี่นะนั่นน่ะเยอะอะ
นั่นแหละ ดูดูรู้ว่าเป็นตาดอกแล้ว
ตาดอกก็จะ เหลืองๆกลม
อืม อืม
อืม
ๆ นี่ครับ เห็นชัดเลย เห็นชัดเลย
อืมมี
ถ้าเป็นตาใบก็จะแหลมๆ เขียวๆ
อืม
นี่เห็นชัดเลยนะว่าเป็นตาดอก
อ่า ตอนนู้นเยอะก็ได้
นี่ครับตาดอก
ต้นนี้เยอะต้นนี้เยอะ
ครับ
อืมหลายต้นเหมือนกัน
อันนี้คือออกมาหลังจากที่ได้ฉีดสารอาหารบริสุทธิ์ ก่อนหน้านี้มีดอกไหม ก่อนที่จะฉีด
ก่อนหน้านี้ยังไม่มี
ยังไม่
ไม่มีเลย
ไม่มี
ครับผม
อืม
ก็ฉีดไปตอนนี้กี่ครั้งแล้วครับ
สี่สี่
สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
สี่ครั้งครับผม
อืม
ก็เริ่มมีดอกออกมาให้เห็นนะครับ คาดว่าน่าจะออกตามมาเรื่อยๆนะครับ คุมน้ำให้ดี <laughs> ครับผม ปกติรดน้ำยังไงบ้างครับผม
ก็ รดน้ำยังไง
สองวัน
สองวันครั้ง
สองวันครั้งถ้าว่าแรงๆสองวันสามวัน
ครับผม อ๋อ ครับ ก็เนี่ยถ้าออกมาแบบนี้ปุ๊บก็อาจจะมีการเพิ่มระดับน้ำ
เด
น่าจะออกเยอะกว่านี้เนาะ
เนี่ยรอพรุ่งนี้เห็นว่าพรุ่งนี้มีฝนหนักด้วย
ครับ ครับ อืม อุ๊ย ถ้าพรุ่งนี้มีฝนเราต้องคุม เอ่อ เพิ่มน้ำไว้สักหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เอ่อ ความชื้น เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยดินแห้งใช่ไหม
อืม
ความชื้นในต้นน้อย พอความชื้นในต้นน้อยปุ๊บเนี่ย ฝนตกลงมาเยอะ พอฝนตกลงมาเยอะเขาก็จะกินน้ำเยอะ พอกินน้ำเยอะปุ๊บเขาก็จะได้รับปริมาณไนโตรเจนที่อยู่ในน้ำฝนมาก
อืม
ดังนั้นอาจจะมีโอกาสนะที่จะเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนเป็น
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อเรารู้ว่าฝนตกนะพี่นะ
มันยอด
อันนี้ขออนุญาตแนะนำนะ ตาม ตามข้อมูลที่ ที่ได้มานะ ก็คือถ้าหากว่าตอนนี้คือสภาพดินแห้ง
อืม
หมายความว่าความชื้นในต้นก็ จะน้อยใช่ไหมครับ ถ้าเราเติมน้ำที่ดิน พอเติมน้ำที่ดินเสร็จปุ๊บเนี่ยความชื้นในต้นมันก็จะมีมากขึ้น
อืม
พอมีมากขึ้นฝนตกลงมาปุ๊บเนี่ย การที่เขาจะดูดกินน้ำฝนเนี่ยมันก็จะน้อยลง ใช่ไหมฮะ พอน้อยลงปุ๊บเขาก็จะมีโอกาสได้รับไนโตรเจนที่มากับน้ำฝนน้อยครับ ส่งผลให้ดอก อะไรพวกนี้ก็อาจจะ อ่า เจริญต่อเนื่องต่อไปได้นะครับผมก็แนะนำนิดนึงครับเรื่องของอ่าน้ำน่าจะให้ก่อนที่ฝนตก เช่นเดียวกันกรณีที่ว่ามีดอกมีลูกนะถ้าหากว่า ถ้าหากว่า เอ่อ เราให้น้ำความชื้นในต้นเพียงพอเนี่ยพอเวลาฝนตกลงมาเยอะเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีผลกระทบ นะครับและที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยตอนนี้พี่ใช้สารอาหารบริสุทธิ์ มันช่วยให้พืชสามารถปรับสภาพ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ ในระดับหนึ่งนะไม่ใช่น้ำท่วมเป็นเดือนแล้วไม่ตายไม่ใช่นะแต่ก็จะทนดีกว่าเพื่อนเขาหน่อยนึงเพราะว่าพืชมีความแข็งแรงเซลล์ต่างๆเนี่ยคือเขาสามารถที่จะปรับสภาพให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้นะครับแต่เรื่องของการคุมน้ำก็สำคัญนะครับ ครับผมก็ขออนุญาตแนะนำเท่านี้ไม่มีอะไรมากครับผม ครับด้านบนนู้นเป็นไงบ้างครับพี่
ด้านบนไม่ดี ต้นนี้ดี ต้นนี้ออกเยอะมาก
ตอนนี้ออกเยอะ
ต้นนี้ดีเนาะ
ข้างล่างนู้นก็ออก
อืมเริ่มจะ เยอะขึ้น
นี่ต้นนี้ยังสวยเลยครับลักษณะต้นนะ ไม่มีแผลนะพี่นะ
ไม่มีต้นนี้ไม่มี ไม่มีหลายต้นที่ไม่มี
ครับ
ต้นนู้นออกแน่นนะ
มันเริ่มปุดๆขาวๆออกมาแล้ว
ออกเยอะ เป็นดอกรู้ดู
ครับ
เห็นไหม คุณยอดมันอ่ะคุณยอด
มันก็จะไกลไปนิดหนึ่งเนาะ เนี่ยก็ก็โอเค
อืม
ก็เห็นเห็นกันโอเคเริ่มมาแล้ว
อืม อันนี้เริ่มมาแหละ
ครับนิดๆหน่อยๆเนาะ
อืม นิดหน่อย
แต่ก็น่าจะเยอะขึ้นนะ
ไม่เยอะขึ้น
ครับ โอเคเริ่มมาต้นนี้สวยใบดี
ก็
ผสมผสานกับปาล์มปาล์มได้ผลผลิตดีไหมครับ
ก็ดี
ดีนะ
แต่มาช่วง ช่วงนี้มัน มันขาดคออยู่
อ๋อปาล์มขาดคอเนาะ
อืม ขาดคอ
ครับ
มันได้ไม่เยอะตอนเนี้ยแต่ก่อนมันเคยตัดได้ห้าตัน
นี่ใบนี้เป็นใบใหม่ที่ออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ใบใหม่
ครับใบไม้
ใบที่ออกมาหลังจากฉีดสะอาดบริสุทธิ์เนาะ
ใช่
ครับผมโอ้ยดูใบแววเลยดูในกล้องแววเลยเนาะ
อืม
<laughs> แววมันเลย ใบก็จะใหญ่กว่าใบเดิมที่มีอยู่
ใหญ่กว่า
ใบใหญ่กว่าเนาะ ครับ เนี่ยเดี๋ยวพอเขาพี่ฉีดเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าใบนี้ออกมายอดออกมานะผมว่าดอกมันจะออกมาพร้อมกับใบอีกอีกชุดหนึ่ง
อืม
ครับช่วงนั้นแหละดอกมันจะมาเยอะ
อืม
แล้วเราได้ใบด้วย ครับ
ต้นนี้ออกสามรุ่นเลย
ไหนเอ่ย
ต้นนี้
นี่นะ
ต้นนี้สามรุ่น
ต้นนี้สามรุ่นโอ้ยมีดอกเยอะแล้วพี่
ดอกเยอะ ดอกเยอะแล้วต้นเนี้ย
อันนี้คือที่ฉีดไปครั้งแรกๆคือดอกก็เริ่มมาใช่ไหม
ใช่ ดอกเริ่มมา
ตอนที่ฉีดสารอาหารบริสุทธิ์แรกๆช่วงแรกๆกันนะ
อ่า
สภาพความพร้อมของต้นเขาได้นะต้นนี้
ไอ
นี่ครับดอกดอกต้นนี้ สวยงามแล้ว ออกมาหลังจากที่ฉีดที่ฉีดสารอาหารบริสุทธิ์ มาแสดงความยินดีกับเจ้าของสวน <laughs> นี่ฮะออกมาสวยงามเลย
เนี่ยออกออกไอ้กิ่งนี้มันออกชุดใหม่มาอีก
ชุดใหม่ก็มานะพี่
เออชุดใหม่ก็มาเนี่ย
ใช่ใช่นี่
เนี่ยไอ้ชุดใหม่
ผมซูมไปซูมไปเห็นพอดีชุดใหม่ น่าจะออกตามมาอีกเรื่อยๆนะ
นี่ไอ้ต้นนี้ใบเนี้ยใบเพิ่งเต็มนี่แหละ
ครับ
เนี่ยใบเพิ่งเริ่มเต็ม
ก่อน
ต้นนี้นะ
อืม
ฝนตกยอดใบร่วง
ทีแรกใบร่วงโอ้เกือบหมด
อ๋อ
นี่เพิ่งนี่เพิ่งเริ่มเต็ม
นี่คือใบเพิ่งเต็มนะ
อ่าก็เวลาก็เวลาทีแรกมาออกแตกยอดกระพอมกระแพมไง
ครับ
เวลาฉีดเวลาฉีดใบเวลาฉีดชุดนี้ไปไอ้มันมันแตกยอดเสมอกันเลยนะ
ครับ
ยอดเดินเสมอกันเลยเนี่ยตอนนี้ก็
อ๋อ ยอดเสมอทั้งต้นเลย
อ่ายอดเสมอทั้งต้นเลย
ครับ
ครับ ออกพร้อมทั้งแปลงนะ
อืม
อืม ใบออกพร้อมกันทั้งแปลงเลยนะ
พร้อมทั้งแปลง
จากที่ว่ามันกิ่งนูนแตกกิ่งนี้ไม่แตกอะไรแบบเนี้ย
ครับผม ครับ
อันนี้คือแตกพองหมดเลย
ปุ๊บแตกพร้อมกันหมดเลยก่อนหน้านี้ไม่แตกพร้อมกัน
อืม ไม่
ครับผม
ไม่แตกพร้อมกัน
ครับ
มันเสมอกันหมดเลยอ่ะเนี่ย
อืม
ต้นนั้นนะที่แรกไม่ไม่ไม่ยอมเดินยอดเลยอะต้น
เอาของพี่อยู่ฝั่งนู้นด้วยใช่ไหม
อ่าฝั่งนู้นด้วย
ครับผม
ที่แรกไม่ยอมเดินยอดเลยนะต้นนั้นอ่ะไม่ยอมเดินยังไงก็ไม่เดินฉีด
ต้นที่ต้นเล็กนี้ใช่ป่ะ
อ่าเนี่ยต้นเล็กที่เอ็นนั่นแหละต้นนั้นแหละ
เนี่ยนะ นี่นะ
อ่า
เมื่อก่อนไม่เดินยอดเนาะพอฉีดสารอาหารบริสุทธิ์ไปปุ๊บ
อ่าไม่ไม่เดินยอดเวลาฉีดหนแรกรู้เลยมันเดินยอดสะพังเลยอ่ะ
นะ
อ่า
ครับผม นี่ครับเป็นความมหัศจรรย์ ใช่ไหม
อืม <laughs> ยังว่าเลยยาอะไรทำไมแตกยอดเสมอกัน
<laughs> มันจะสม่ำสม่ำเสมอทั่วต้นแล้วก็
แตกยอดเสมอ อ่า จากที่ว่าไม่แตกอ่ะก็แตก
ทั้งสวน ครับผม
อืม
โอเคครับผม วันนี้ขออนุญาตปิดกล้องก่อน พี่พี่อะไรนะ
พี่อึ่ง
พี่อึงลืมชื่อนะ <laughs> พี่อึงกับพี่สาธิต
อันนี้พี่ต่ออันนี้พี่ต่อ
ครับผมพี่ต่อนะ
อ่า
โอเคครับผม วันนี้ขอบพระคุณมากครับผม
จ้า
ครับ สวัสดีครับ